สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับกีชนัญชิดาค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอในห้องน้ำค่ะ วันนี้นะคะทำไมต้องอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าเราจะเป็นคลิปนะคะเกี่ยวกับการล้างหน้านะคะที่หนา แล้วก็ลิปสติกที่ติดแน่นทนนานนะคะว่าใช้สบู่ควินส์แล้วนะคะ ออกหรือเปล่านะคะ สบู่ควินนะคะ อันนี้กีเพิ่งแกะมาเนาะนะคะ แกะมาใหม่ๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ สบู่ควินนะคะ เราเปลี่ยนเลขอย.จุดแจ้งนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ คะ แล้วก็สภาพสบู่อยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้คือสบู่ควินของแท้นะคะ หาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะ ไม่มีขายในเซเว่นนะ ก็ไม่มีขายตามร้านค้าทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิกนะคะ อันนี้กีขอบอกก่อนว่าสบู่ควินเป็นสบู่ที่ผสมด้วยกลีเซอรีนนะคะ จะไม่ใช่ไขมันสัตว์ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาโดนน้ำเขาจะละลายง่ายนะคะ ขอให้คุณผู้ใช้ทั้งหลายนะคะ ช่วย หาที่รองสบู่นิดนึงนะคะ หรือว่ากีแนะนำเลยว่าการใช้สบู่ควินที่ดีที่สุดนะคะ คือการแบ่งใช้ค่ะ การแบ่งใช้เป็นส่วนๆ แล้วก็ใช้ หรือละลายน้ำนะคะ เหมือนกีก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หยอดลงไปในนี้ แล้วก็ใส่น้ำประมาณน้ำสะอาดนะคะ ไม่ใช่น้ำก๊อกนะ น้ำสะอาดนะคะ 200 มิลลิลิตรต่อสบู่ 1 ก้อนนะคะ ก็จะได้สบู่เหลวแบบนี้ แต่วันนี้กิจะมาแนะนำการแบ่งสบู่แล้วก็การใช้ล้างเครื่องสำอางที่ค่อนข้างหนา เพราะการละลายน้ำบางทีอาจความเข้มข้นมันอาจจะต้องถูหลายรอบหน่อย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นก้อนเลยเนี่ย มันจะเห็นผลชัดกว่า ก็เลยเอาสบู่ก้อนใหม่มาแบ่งให้ดูนะคะ เอาละ เรามาดูกันดีกว่าเนาะ กีก็จะ ใช้มีดนะคะ แบ่งสบู่ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้สาธิตให้อย่างชัดเจนเนาะ แล้วก็ส่วนคุณผู้ใช้ที่ ใช้เองนะคะ ก็สามารถแบ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆใช้ไปก้อนหนึ่งนี่ก็เกือบเดือนนะคะ หรือว่าเดือนนึงเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หั่นก่อน โอเค หั่นแล้ว หั่นจริง ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ออกมา บอกเลยว่าแค่นี้นี่ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ จะบอกให้ นะคะ กีก็จะแบ่งใช้นิดเดียวนะคะ เพราะว่า จะได้ ให้คุณเห็นผลชัดเจน นี่นิดเดียวนะคะ แค่ส่วนเดียวก็จะไม่หมดด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปทำสบู่เหลวใหม่ นะคะ จะบอกไว้ก่อนว่ากีเป็นคนแต่งหน้าค่อนข้างหนา เพราะว่าจะมีรอยสิวที่เกิดจากสิวฮอร์โมนนะคะ จากการผ่าตัด ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ แล้วก็จะมีสิว ขึ้นเรื่อยๆ ก็ใช้ ครีม Clear Face บ้างนะคะ MK ของ Smt.princess บ้าง ก็จะยุบหายไป อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆ ก็เลยจะต้องใช้ครีมรองพื้นนะคะ แล้วก็กันแดด แล้วก็แป้งที่ค่อนข้างหนา ลิปสติก หลายคนก็จะเริ่มเห็นว่ากีเริ่มใช้ลิปสติกที่สีเข้ม สีมืด หรือว่าสีแดงที่มันติดนานๆนะคะ เนี่ยค่ะ ติดแน่นมากนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะ มาดูกัน นะคะ เริ่มแรกก็คือ คัดผมกันเลย โอเค หัวยังไม่ล้าน โอเคใช้ได้นะคะ ดูนะ เนี่ยหนามากนะคะ คิ้วบอกเลยว่าหนาจริงๆลิปนะคะ บอกว่าลิปเนี่ยติดแน่นมากขอบอกนะคะ เห็นไหม นะคะ อันนี้ก็จะใช้สบู่ควินล้างหน้าให้ดู โอเค เริ่ม แล้วก็ถูๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีฟอง ถูนิดเดียวนะคะ ก็จะมีฟองแล้ว ขัดค่ะ ให้ทำมือแบบนี้นะ เวลา ขัดหน้า ตรงนี้นะคะ ขัดหน้า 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 เดี๋ยวกี่ ค่อยไปเก็บต่อเห็นไหม ออกเลย เลอะด้วย จากที่เอามือถูตะกี้ไม่ออก เดี๋ยวค่อยว่ากัน เห็นปะ ออกแหละ อีกรอบ คือถ้ามือเช็ดปกติมันไม่ออกนะคะลิปอะ ถูๆไปเรื่อยๆ เห็นไหมสีมันติดมือ อันนี้รอบที่หนึ่งผ่านไป ค่อนข้างจะ สะอาดแล้วนะ แต่ว่าขออีกรอบเก็บตาก่อน หน้าสะอาดระดับที่หนึ่งนะคะ ก็ดู นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มสะอาดก็คือ รองพื้นอะไรต่างๆกีก็จะ ทาเยอะคิ้วนะคะ ถึงแม้จะสไลด์คิ้วมาแล้วก็ยังคงเขียนด้วยดินสอที่กันน้ำ เนี่ยค่ะ ก็จะออก แต่สีที่ไม่ออกคือสีเพ้นท์ ก็จะค่อยๆจางลง เอานะกีจะเริ่มล้างตาแล้วนะคะ ดูนะ ไม่แนะนำให้ลืมตานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นกลีเซอรีนอะค่ะ แล้วก็จะเป็นสารสกัดจากมะม่วง บราซิลค่ะ อาจจะทำให้แสบตาได้ ก็เลยต้องขอให้หลับตานิดนึงนะคะ ล้างกันให้ดูเลย ไม่ค่อยโชว์หน้าสดให้ใครดูด้วย การเกาหน้าอย่าเกาแรง ถ้าคุณเล็บยาวหยุดเลยนะคะ ไม่ต้องเกา เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นรอย เมื่อกี้จะเป็นคนไม่ไหวเล็บยาวอยู่แล้ว ก็จะเกาๆนิดๆหน่อยๆ ให้ สีมันออกให้หมด การเกาหน้าหรือนวดหน้าก็จะทำให้ เลือดลม ดี ใบหน้าก็จะ เลือดไหลเวียนดีด้วย เอาละ ล้างหน้ารอบสอง โอเค สบายหน้า เห็นไหมคะ หน้าก็สะอาดมากเลย ขออนุญาตล้างหน้าเปียบ โอเค ล้างหน้าแล้ว ขอเช็ดหน้าก่อน มันจะได้เห็น ความสะอาดของใบหน้าของแชะ เวลาเช็ดหน้านะคะ กรุณาซับนะคะ อย่าถูหน้านะคะ เดี๋ยวหน้าพัง เอาค่ะ โอเค เอาละค่ะ เห็นไหมคะ หาย ลิป หาย เห็นไหมคะ หน้าสะอาดมากเลย อันนี้สีเพ้นท์นะคะ แต่ว่าดินสอเขียนคิ้วที่กันน้ำหายไปแล้วนะคะ อันนี้สีเพ้นท์ไม่ออกนะคะ ยังไงก็ไม่ออก นะจะจางลง <laughs> ริมฝีปากนะคะ ที่เข้มๆตะกี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือลิปอะ มันกันน้ำแล้วก็ติดทนนาน แล้วพอล้างออก มันก็คือเลอะเลย อย่างที่เห็นเลยนะคะ ใบหน้า นะคะ ไม่แสบไม่คันนะคะ สำหรับคนที่หน้ามันอาจจะแบบถูๆวนๆอย่างเกียร์จะเป็นคนหน้ามันก็จะประมาณ 1-2 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า 3 นาทีแล้วแต่ แต่ถ้าสมมติว่าหน้าแห้งนะคะ กิแนะนำว่าไม่ต้องฟอกนานหรือไม่ต้องถูนาน แล้วเวลาที่คุณล้างหน้าเสร็จแล้วเช็ดหน้าพอมันหมาดซับหน้าพอมันหมาดแล้วทาครีมโลชั่นลงไป หรือทรีทเมนต์ที่คุณใช้อยู่ลงไปหน้ามันก็จะไม่แห้งนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์หรือว่าใช้ครีมที่ ไม่ได้รับมาตรฐานหรือมีสาร อันตรายอะค่ะ เวลาที่ใช้สบู่ควินล้างหน้าแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นผดผื่นที่เป็น สารเคมีนะ มันจะสบู่ควินจะขับออกมา แต่ถ้าขับออกมาหมดแล้วหน้าคุณจะใสขึ้นจริงๆนะคะ ในช่วงที่เป็นสิวสเตียรอยด์ที่มันขับออกมา อาจจะดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าสักพักหนึ่งมันก็จะยุบแห้งแล้วก็จะหายไปนะคะ แต่สำหรับคนที่ดูแลหน้ามาอย่างดีแล้วอย่างกี้เนี่ย ก็จะไม่ใช้ครีมที่มีสารนะคะ ก็จะไม่ ใช้ได้ปกติไม่แสบหน้าไม่อะไรเลย นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติคุณจะทาครีมก็ซับหน้าพอหมาดแล้วก็ลงครีมปกติก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำการล้างหน้าด้วยสบู่ควินนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวนี้หน่อยอะ สบู่ควินนะคะ สามารถล้างหน้าได้สะอาดหมดจดจริงๆค่ะอันนี้รับรองเลย แล้วรบกวนติดตามคลิปต่อไปนะคะ กับกิชนัญชิดานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย